สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผมไม่เข้าใจหยกหรอกนะ ทนายเกิดผลฝากข้อความถึงหยกในฐานะที่มองเห็นโลกมาก่อน ทนายเกิดผลแก้วเกิดได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีหยกนักเรียนมัธยมกับประเด็นที่กำลังถูกสนใจอยู่ในโลกออนไลน์ ทนายเกิดผลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กทนายเกิดผลแก้วเกิดระบุข้อความถึงหยก นักเรียนมัธยมที่กำลังมีประเด็นเรื่องการแต่งชุดนักเรียนในตอนนี้ระบุว่า ผมไม่เข้าใจหยกหรอกนะเพราะเมื่อสามสิบปีก่อนตอนผมอายุน่าจะเท่าหยกโลกของผมไม่ได้เป็นเหมือนโลกของหยกแน่ๆผมมัวแต่ทำงานหาเงินเลี้ยงชีพแต่ผมก็คงไม่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเพราะยุคสมัยมันอาจเปลี่ยนไปแล้วและเรา และเราคงอยู่ได้ไม่นานคงต้องให้ลูกๆหลานๆเป็นผู้กำหนดอนาคตของเขาเองแต่ในฐานะที่เป็นคนแก่มองเห็นโลกมานานกลัวว่ากว่าจะถึงวันที่เด็กเข้าใจชีวิตเด็กๆจะตกเป็นเครื่องมือของผู้ใหญ่โลกที่สดใสของวัยเยาว์ที่หายไป แล้วผู้ใหญ่จะชดเชยให้เขาได้อย่างไร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ